สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักเข้าใหม่ครับ เป็นรถตัก ของ Hitachi ครับวันนี้เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับZW 310นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ มาดูเนื้อตัวกันครับใกล้ๆกันเลย วันนี้เป็นคันที่2ของสัปดาห์นี้นะครับ นี่ครับ ดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่อง Mercedes-Benz นะครับ6สูบนะครับ สภาพก็แห้งดีนะครับ ครับขนาดตัวนะครับก็จะประมาณ WA 470นะครับ เป็นรถตักไซส์ใหญ่นะครับประมาณ4คิวครึ่งนะครับ เป็น Hitachi นะครับ ZW 310นี่รุ่นใหม่นะครับ พัดลมหลังนะครับพัดลมระบายความร้อนแบบไฮดรอลิกนะครับ ลมแรงดีครับรุ่นนี้ นี่ครับ เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆครับไม่เคยใช้งานในประเทศไทยนะครับ ก็สนอกสนใจลองมาดูรถที่ร้านพระราม2ได้เลยนะครับ อันนี้ฟังหัวฉีดนะครับ สภาพเดิมๆครับ เครื่องแห้งดีนะครับรถเช็คนอกนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ขนาดบุ้งกีนะครับตัวนี้อยู่ประมาณที่4คิวครึ่งนะครับ ขนาดยางก็เบอร์ 23.5 ขอบ 25 นะครับ นะครับระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ นะครับ มีหัวเก๋งมีแอร์นะครับ ระบบเกียร์ torque นะครับรุ่นนี้ สภาพแห้งดีครับ เดี๋ยวดูชุด เผาหน้านะครับนี่แห้งนะครับ สวยเลยเดิมๆนะครับ นี่ครับแขนอาจจะมีสนิมบ้างนะครับมีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับใบมีดก็ยังเต็มนะครับ ครับระบบไฟครบถ้วนนะครับไฟส่องสว่างไฟเลี้ยวมีครบเลยนะครับ ก็พี่ๆได้หารถตักนะครับไซส์ใหญ่ๆ 4 คิว 4 คิวครึ่งนะครับก็สอบถามกันได้นะครับมาใหม่ครับวันนี้นะครับ นี่ครับ Hitachi ZW 310นะครับ นี่ครับชุดเกียร์นะครับ เพิ่งมาใหม่ครับยังไม่ได้ล้างเลยครับ ก็ยังมีดินเกาะๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในครับห้องคนขับครับ นี่ครับสภาพเบาะนะครับก็เดิมๆเลยนะครับ คอนโทรลคู่น้ำมันนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับมีระบบแอร์เย็น นะครับระบบเกียร์รุ่นนี้ครับเดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับ มีระบบแอร์เย็นเรียบร้อยนะครับ ยังไงถ้าชอบคันนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ Hitachi ZW310 นะครับ รถตักสวยๆนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรีวิววันนี้ครับ วันนี้ต้อมลาไปก่อน สวัสดีครับ